อู้โอ๊ยสามลูกแล้ว ต้นต่อไป อืมมีลูกติดดินด้วยแฮะ
กิ่งตัดกิ่งออกไปด้วยกิ่งติดดินน่ะตัดทิ้งเลย ไม่ต้องตัดก็ได้เดี๋ยวผมไปตัดเอง
ลูกนี้เอาไหม มันเป็นลายลายต้นต่อไป อันนี้ลูกอยู่ใต้ดิน
ลูกทรงแปลก
ลูกดกเกินกินไม่ทัน
ๆใหญ่
ลูกใหญ่กว่ากำมืออีก อู้
สวย
น่าจะเต็มตะกร้าแล้วยังไม่หมดเลย อันนั้นลูกไม่สวยอ่ะ ไปต้นต่อไป ต้นนี้ไม่ค่อยมีลูกแฮะ ร้อน ต้นนี้ต้นเล็ก อันนั้นลูกไม่สวยอ่ะ
อืมลูกก็เริ่ม เต็มมือ
อ้าวเดินข่าว ไม่ยังไงนี่
ทางโน้นยังไม่สุก เดี๋ยวแม่ห่อลูกเล็กก่อน
เราจะต้องห่อลูกเล็กด้วยนะ ลูกที่มันเพิ่งออกมา
อืม ถ่ายในตะกร้า
อื ทั้งสวยทั้งขี้เหร่แต่เราไม่ใช่สารพิษปลูกนะ แต่ก็ลูกใหญ่เนาะสิ อู้ อันนี้ลูกเล็กหน่อย นี่ก็ลูกใหญ่ โอ้ย มีหอยเล็กกัน กล้วยไหมอ่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่
เยอะไป เยอะไปก็เด็ดทิ้ง พอแล้วปิดแล้ว